เอาสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับพี่
ะสวัสดี
ครับครับ
อิ๋ว
ค่ะวันนี้
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
ก็วันนี้มันส่งมอบความคุ้มครองให้กับเอ่อพี่นุชนะคะพี่นุชเป็นลูกค้าที่เอ่อมอบเอ่อให้ทางเมืองไทยได้ดูแลนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการ
อื ม
ซื้อความคุ้มครองเกี่ยวกับประกันชีวิตแล้วก็ประกันอุบัติเหตุค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะวันนี้
ครับโอ้วันนี้วันนี้มาส่งมอบประกันใช่ไหมครับ
ส่งมอบความคุ้มครองให้กับพี่นุชค่ะวันนี้วันนี้มีเล่มมาส่งให้นะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชที่ไว้ใจแล้วก็ให้เมืองไทยดูแลค่ะ
ความคุ้มครองโอ้ อืม ครับโอ้วันนี้พี่อิ๋วก็เป็นตัวแทนขายประกันนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นคนดูแลคนอ่าที่คนที่อยากซื้อประกันหรือสนใจเรื่องประกันหรือเอ่อมีความต้องการในเรื่องของเอ่ออยากรู้เนื้อหาของเรื่องประกันชีวิตเนี้ยค่ะก็
โอ้
สามารถให้ข้อมูลได้นะคะสอบถามได้ค่ะ
ครับ เอาใครสนใจอยากจะซื้อประกันนะครับผมก็สอบถามพี่อิ๋วได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมสนใจแต่ความฝันพี่อิ๋วอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ รู้สึกว่าความฝันนี่ก็คือจะมีในเรื่องของการฝันนะคะฝันไป
อ๋อ
ได้หลายเรื่องแต่ว่าในเรื่องของเอ่อในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวหรือเส้นส่วนตัวนี่ในเรื่องของตัวเลขเนี่ยศาสตร์ตัวเลขมันจะออกเกี่ยวกับตัวเราเองใกล้ๆเคียงบ้านเลขที่เลขรถเลขเกี่ยวกับภายในการเอ่อรอบตัวเองอะค่ะ
อ๋อ จะมีเซนส์อย่างนี้เหรอครับพี่
คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
แต่ที่รู้ๆว่าสองงวดติดแล้วเก้าหนึ่งกับห้าแปด
ใช่ค่ะ
มันจะออกบริเวณ
คือมันจะเป็นอ่าบ้านเลขที่อ่าจะเป็นเรื่องของเลขรถเรื่องของเลขเอ่อเลขของตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนรอบอ่า อ๋อ
อ่าเลขที่ตัวแทนเราอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับตัวเราเงี้ยมันจะออกค่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นในช่วงนี้อะค่ะ
ครับ อ๋อแล้วทีนี้ยังยังเหลือตัวไหนครับพี่ที่ยังไม่ได้ออกยังยังมันยังไม่ออกครับพี่
ในปีนี้เหรอคะ
ครับผมที่ส่วนตัวของพี่เนี่ย
ที่สิ่งที่เหลืออยู่มันน่าจะเป็นประมาณสี่เก้ากับเลขสองเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะพวกนี้ค่ะสองสองเจ็ดเจ็ดเนี่ยเลขทะเบียนรถตัวเองเนี่ยค่ะที่ยังไม่ออกเนี่ยค่ะ
อื
ค่ะ
มสี่เก้ากับสองสองเจ็ดเจ็ดนะครับตอนนี้พี่อิ๋วก็เดินทางมาเพื่อมอบอ่าประกันนะครับให้กับเจนุชนะครับหลังจากที่เจนุชก็ไปอ่าผาดโผน
ทุกคนมีความเสี่ยงค่ะแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าเรามีไว้ในเรื่องของความคุ้มครองมันก็จะมีในเรื่องของสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลมีในเรื่องของความคุ้มครองประกันชีวิตซึ่งความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะค่ะ
ครับ โอ
ครับผ้ม
ค่ะตัว
ครับ
ครับ
นี้ก็คือเราก็ทำไว้ดีกว่าไม่ทำทำเร็วกว่าหนึ่งวันดีกว่าไม่ทำ
โอ
จ้าครับ
ค่ะ
้
ผม
นี่คือในเรื่องของประกันนะคะแต่ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขพี่อยู่ก็จะมีประมาณในเรื่อง
อืม
โอ้ครับ
ของ ข้อมูลประมาณนี้ที่เราคิดว่าคิดว่า
คิด
คิดว่า
เอา ขอถามนะพี่อิ๋วถูกมากี่งวดติดๆนะครับผมจนจนได้มาออกกล้องวันนี้ครับผม
อ๋อ ถามว่า
เป็น ที่มา
ที่มาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณสองสามงวด
โอ้สามงวดติด โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
เป็นเป็นเซนส์ส่วนตัวหรือว่า
ใช่ใช่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวในเรื่องของจากการซื้อหลายๆงวดมันก็จะมีในเรื่องของตัวเลขที่วนๆอยู่กับรอบๆตัวเอง
อืม
ตัวเองอืมครับผม
เนี้ยนะคะ ก็จะประมาณ
เราทำหนัง
สามงวดก็
นั้น
เราน้ำกันต้องมา
เก้าหนึ่งก็ ถูกมาแปดห้าพี่ก็ถูกใช่ไหมครับผม อยู่ในนั้นหมด
ใช่ค่ะ ค่ะก็อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
จ้ะ
อืม
วันนี้มามอบประกันให้เจนุช
ค่ะ
แล้วก็
ก็ต้องมี
ตัวเลขไปฝาก FC
แนวทางมาฝากเนาะ
ใช่ครับผม มีแนวทางมาฝาก FC นะครับผม
วันนี้เดินทางมาด้วยรถก็สองสองเจ็ดเจ็ดอะไรประมาณนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไหม
โอ้
โอ้สอง
คะ
โอ้
สองเจ็ดเจ็ด
อาจจะ
สองสองเจ็ดเจ็ด
อาจจะม
เออคือเลขีงามแท้
ตัวเลขสวยๆบ้างไหมปีส่งท้ายปีค่ะ
อืม อืม
เราก็ยังไม่
สองสองเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
สองถ้าสามตัวล่ะพี่อยู่
เคยถูกสามตัวตรงอยู่นะคะ
อืม
อืม ตัวไหนอ่ะ
อันนี้ล่ะเลขรถนี่แหละค่ะก็ประมาณว่าอะไรนะงวดนั้นมันสองสองเจ็ดอะไรประมาณนี้ค่ะสองเจ็ดเจ็ดนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็น
สอง สองเจ็ดเจ็ดเลย
อะไรประมาณนี้ค่ะเคย
อืม
โอ้เคยถูกสาม
เคย
เคยถูกเลย
ตัวด้วย
ค่ะ
ตรงๆค่ะเจนดส่งใจบ่ดีแต่เนาะมีประกันแต่เขาสิอุ้มหนีบ่เนาะเนี่ย
ค่ะเคยถูกค่ะ
อืม
มีประกันแล้วอุ่นใจค่ะเพราะว่าเพราะว่าในเรื่องของตัวนี้นี่
อุ่นใจใช่ไหม อืม
บริษัทไหนๆเขาก็ต้องมีการนำสวดนะคะ
เหรอคะ
อย่างของเราก็จะมีเหมือนกัน
นำนำอะไรนะ
คือเอาไปสวดในเรื่องของลูกค้าสวดให้
ในสวด
สวดสวดคาถา
ลูกค้าแบบมีสุขภาพแข็งแรง
อายุ โอ
โอ
อายุ
้เอาไป
้
ยืน
เสริมดวง
อ่าไปเสริมดวงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เจนุเจนุ
โอ้ยายนุชใจใจดีได้เจ้าเออยายตกใจ
เจเจนุตกใจครับเอาไปสวด
เอาไปสวด
เอาเจนุชไปสวดแน่นี่
วันนี้ วันนี้ก็
มงคลค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเจนุชดวงดีนะครับผมที่
อ่า
ใช่ค่ะ
เจอพี่อิ๋ว
เอาเอาไปสวดมองหน้า
ใช่ใช่
เจนุช
เนาะ
ได้ได้ประกัน
ไปสวดเออ
มองหน้า
แล้วแถมพี่อิ๋วก็บอกเลขให้เจนุชด้วย หลังจากงวดที่แล้วเจนุชนี้พลิกล็อกถล่มทลายนะครับผม
ค่ะ
เออ
เจนุชไปเก็บขวดขายไหมพี่อิ๋ว
หมดนะครับผม ได้เก็บขวดขายนะครับผม
เจ้า เออมาเจอพี่อิ๋วนี่ล่ะ
วันนี้ก็เหมือนกับว่าพี่อิ๋วเอาโชคมาให้เจนุช
ใช่
เออ
โอ้
ค่ะเนาะงั้นก็ให้โชคซึ่งกันและกันนะคะ
เออ อ่
เออ
ก็จะดูแลกันไปนะคะตัวแทนประกันชีวิตก็จะดูแล
า ครับผม
เอาถ้าเกิด
F
FC เขาอยากทำประกันกับพี่อิ๋วงี้ทำได้ไหมน่ะ
อ่าค่ะค่ะค่ะก็งั้นก็ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวในเรื่องของการดูแลในเรื่องของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือถ้ามีข้อสงสัยหรือสนใจในเรื่องของประกันนะคะไม่ทราบว่า
ค่ะโทรได้เนาะ
ค่ะโทรได้ค่ะเบอร์โทรขอฝากเบอร์โทรนิดนึงนะคะ
โทรได้
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
จด
สามเก้าห้าเก้าสองหกหนึ่งแน่หกหนึ่งยังไงก็อาจจะเป็นเลขที่มงคลไหมคะหก
หกหนึ่งใช่ไหมตัว
หกหนึ่ง
หนึ่งเนาะ
หนึ่งนั่น
เอามาอีกแล้ว
อ๋อ เอาอีกแล้วนะครับผม
เอาชอบอยู่พอดีเลยนะดึงลอตเตอรี่
ใช่ไหมคะ
โอ
ไว้อยู่
ใช่ไห้มคะ
หกหนึ่งหกหนึ่ง
อายุลูกชายพอดีอืม
เป็นเลขแบบเดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวเองมันจะเป็นเกี่ยวเนื่องอยู่ประมาณนี้ ซึ่งงวดเมื่อกี้มันออกเอ่ออย่างเจ็ดห้าก็เลขที่ตัวแทนพี่
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่า
อืม หกหนึ่งหกหนึ่งสวยสวยค่ะ
บางทีอ่าศูนย์เก้าแปดสามเก้าห้าเก้าสองหกหนึ่งขอย้ำอีกทีค่ะ
ค่ะ
หกหนึ่งใช่ไหมพี่
หกหนึ่ง
ใช่ค่ะหกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
เบิกทรัพย์ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งหก
อ๋อแน่
ตรงกันจังเลยเออ
อย่าก็ไม่แน่นะคะเผื่อเผื่อเรา
สวยค่ะสวยตัวนี้สวยหกหนึ่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกอย่างไม่
แล้วแล้วเป็นหกเป็นเก้าหนึ่งได้ไหมนะกลับหัวไหม
ค่ะ เก้าหนึ่งออกไปแล้วเนาะแต่ก็ไม่แน่อาจจะ
อ๋อ
อืม
หกหนึ่งก็ได้ เพราะว่า
เอาหกหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เออเพอเก้าหนึ่งออกไปแล้ว
ถ้า
แล้วก็สี่เก้าใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ที่เลข
อ่า
แล้วก็สองสองกับเจ็ดเจ็ด
เกี่ยวกับตัวเอง ค่ะ ที่ขับมานี่ก็สองสองเจ็ดเจ็ดค่ะ
อืม สามตัวสองเจ็ดเจ็ดบอก
ค่ะ
สามตัวสองเจ็ดเจ็ด
ค่ะแต่ว่าพูดถึงใครจะทำประกันก็ติดต่อได้ รับสายได้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ คือ
เอาครับผม
ทำได้ทั่วทั่วประเทศเลยบอก
โชว์ตัวเลขให้
เอาโชว์หน่อยครับเจนุชเอ่อให้เจอิ
F โชว์ตัวเลขให้ FC
เอาเจ
วดู
หน่อยนะ
นุชยกให้ก็ได้ เอาเอาเจนุชยกด้วยกัน
ให้
เออเอ
เออเอา
ยกด้วยกันนะครับผม
อ
อย่าไปจับบังเลขแค่เจ
โอ้ ยกด้วยกันนะครับผม
เจนุชเศร้าเก็บเศษแล้วเด้อบาทได้เลขเด็ดว้ายเจนุชมาตรงเลขเจ้าแท้
เออ
สี่เก้าจงเลขเจ้าเด้เจนุชโอ
สี่เก้าสี่หก บาทสิได้เศร้าเก็บเศษขายแล้ว
เออ้
บัดนี้ละกูจะรวย
บัดนี้
อ่า
เออ แต่แต่ที่รู้ๆเขาว่าเขาสวดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
เขาสวดอะ
เลขกรมธรรม์นะคะ ในเรื่องของอันนี้อ่าไม่แน่เนาะของบางทีมันก็ไม่รู้ว่า
อ่าเลขกรมธรรม์ก็มี
สิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะเจอพี่นุชมาอ่านว่าอะไรอ่ะ
อืม ตัวไหนอ่ะ
ใช่ล่ะ
เนี่ยค่ะ เลขค่ะ
ใช่ใช่มันต่างว่า
เห็นหงอ่ะ
เนี่ยค่ะเลขกรมธรรม์
มีสีตายังบ่เห็นอยู่พี่น้อง
โอ้ย นี่เหรอ
เลขท้ายมันนะคะ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่เลขกรมธรรม์
ศูนย์เจ็ดสี่
ใช่
เลขกรมธรรม์
เอา
ตัวเดียวสาม
ของพี่นุชนะคะ
อุ้ยศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่เม็ด
เลขกรมธรรม์
อุ้ยเออ
เดียว
สี่ศูนย์เจ็ด
โอ
เนาะตรงกั้บเลขวิ่งเราเลย
โอ้ศูนย์เจ็ดสี่
อ่ะ
ลงลงเขียนลงอีกน้ำในหนนาเจ๊เอาน้องลง
โอ้เต็มแล้ว
ศูนย์เจ็ดสี่
เขียนไหมเขียนไหม
เลขพี่นุชเนี่ยนะคะ เนี่ยเลขเอ่อกรมธรรม์เลขกรมธรรม์ของพี่นุชค่ะ
คือเลขกรมธรรม์ของพี่นุชเลย
ก็
ศูนย์
ศูนย์
เหมือนกับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
ถือว่าพี่นุชดวงดีนะครับผมพี่อิ๋ว
อืม
ค่ะ
เอาประกันมาให้เอาตัวเลขมาฝากด้วย
อืม ได้คนสวยมาดูแลเลยเจนุชวันนี้
โอ้ว่าจังสันบ่
อืม
ค่ะ
เอาเอาเจนุชไปสวดเนี่ยนะเจอิว
ค่ะ เอาไปสวด
เอาไปสวดค่ะ
เอาไปสวดมาแล้วมันบ่
สวดให้เป็นมงคล
อ๋อโอเคสวด
เขา
ชีวิต
กับสวด
เขาสวดประกันเขาว่าได้สวดเจ้าใจเย็นๆ
อืม
เดี๋ยว
เออ
ขอขอ
เจนุชตกใจ
เจนุชใจว่าดี
พี่ขอเบอร์โทรหน่อย
โอ้ยใจบ่ดีแล้วมอง
เลย
ค่ะ
นายเมื่อกี้น้องนายหิวเลย
เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปดค่ะ
เขาจะสวดซะแล้ว
เขาติสวดซะแล้ว
อืม
สามเก้าห้า เก้าสองหกหนึ่ง
เก้าสอง
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าพี่อยู่ที่ชอบหกหนึ่งเลยเนี่ยเนาะ
มันเป็นเลข
ใช่ไหม
ไปไปได้ทุกหม่องเนาะประกันนี่โทรเลย
มันจะ
เพิ่นไปได้ทุกหม่อง
ใช่ค่ะยังไงก็สามารถออนไลน์คุยกันได้ค่ะ
ไปอืมสี่เก้า
อืมเป็นไลน์เป็นไลน์เบอร์ไลน์ด้วย
อืม
เบอร์ไลน์ไม่ค่ะ
ใช่ไหมพี่
เบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งค่ะ
เอาเอานี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยขอกันทีหลังเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้ามี
เอา
ค่ะ
อะไรก็โทรเข้า
ครับผม
เอามาใหม่
อัน
มานะค
นะ
นี้
ะ
มาใหม่นะครับผม มีเบอร์โทร
ค่ะ
โชว์เลย
พร้อม
โอ้ยโชคดีคักมาพอพอดี
โชว์เลย
พอดีมือนี่
นี่ครับผม
งามอยู่ค่ะเลข
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกสี่สองสองเป็นแนวทางเนาะค่ะ คุณพี่เพิ่นมาส่งประกันให้เจนุชกับบังเอิญบังเอิญดอกว่าเพิ่นถือเลข
อืม
ก็เลยถามซะตัวพี่น้องบาทนี่
อืม
ค่ะ
จับจูนเลย
อ่ะเจนุชเอ่อจับน้ำกันให้เจนุชเอาสิได้หมานน้ำเพิ่น
โอ้ได้มาตั้งเจนุชไม่ต้องไปเก็บ
เออ
ขวดขายแล้วนะครับผม
เจนุช เจนุชอันตื่นยุบวางว่าสวดนี่นะ
ตื่นเหรอเนาะไปสิบ่ตื่น
สายหน่อยเจนุชยังไม่โดนสวดนะเขาสวดให้แต่กรมธรรม์
ค่ะพี่นุชสายตัวเลข